เนี่ยออมรู้เปล่าล่าสุดนะสตาร์บัคเขาไปโผล่บนเนินเขาที่เกาหลีใต้แล้วจ้า
ฮะ หมายถึงว่าไปอยู่บนภูเขาเลยเนี่ยนะ
ใช่ออมไปอยู่บนยอดเขาเอจิบงเลยเรียกได้ว่าจิบกาแฟไปชมวิวเกาหลีเหนือไปเหมือนกาแฟมีพลังพิเศษ
โอ้โห แล้วอย่างนี้เกาหลีมีแล้ว แล้วจีนน่ะมีหรือยัง
แพ้ได้ไงอะออมล่าสุดนะสตาร์บัคเขากำลังขายหุ้นในจีนอยู่เรียกได้ว่านักลงทุนจีนเนี่ยตามจีบกันเป็นแถวเลยมูลค่าหุ้นอาจจะขึ้นไปถึงหมื่นล้านดอลลาร์เลยก็ได้นะ
หูยฟังอย่างนี้แล้ว แล้วไทยของเราเนี่ยจะมีข่าวดีบ้างไหมอะมิ้น
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้สตาร์บัคเมืองไทยเนี่ยเขากำลังทำเมนูน้ำผลไม้หรือว่าเมนูที่มีวิปครีมเป็นส่วนประกอบเอาใจ Gen Z อยู่เรียกได้ว่าเอามาถ่ายรูปทีนะปังปุริเย่
โอ้ยอันนั้นมันก็จริงนะ แต่ว่าออมก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่า Starbucks เนี่ยต่อให้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจริง แต่กำไรเนี่ยสิ มันหายไปแบบเป็นครึ่งเลยนะมิ้น
มันก็อาจจะมีแกว่งตัวบ้างออมถึงแม้ว่ากำไรมันจะหายไปอ่ะแต่ว่าราคาหุ้นของ Starbucks เติบโตขึ้นนะจ๊ะเพราะว่า ซี อี โอ ใหม่เนี่ยเขามีแผน Back to Starbucks เอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับการจ้างบาริสต้าเพิ่มขึ้นเพื่อที่ว่าจะได้มาสานสัมพันธ์กับนักลงทุนให้แน่นแฟ้นขึ้น
อ๋อ เอ้ย แต่ว่าพอคิดแบบนี้แล้วเนี่ย ก็คือต่อให้ Premium Brands เนี่ยเขาจะมีความแกว่งบ้างเนาะ แต่เราก็ยังน่าลงทุนอยู่ดี เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะมีกิมมิคกิมใจอะไรที่คอยดึงพวกเราไว้ตลอดเลย
ใช่แล้วออมเรียกได้ว่าฐานลูกค้าแน่นรายได้สูงงบดุลแข็งแกร่งไปที่ไหนก็เจอเหมือน Starbucks เนี่ยแหละจ้ะ
ฉันค่ะ